หมาแมวอ้วกบ่อยๆปกติไหมหมอ ปัญหาอ้วกเนี่ยหมอเจอได้บ่อยมากในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งหมอจะเจอทั้งหมดสองกรณีคือสอง สองลักษณะนะคะ คือบ้านที่อ้วกไม่กี่ครั้งก็พามาเลยเนาะ กับอ้วกทุกวันแต่น้องไม่ซึมกินได้นะ ก็เลยไม่พามา ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเขาแค่ไม่รู้เนาะว่ามันไม่ปกติค่ะ เพราะว่าการอ้วกบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ อย่างเช่นหลอดอาหารเป็นแผลเนาะ อ่อนแรงหรือค่าแร่ธาตุต่างๆเปลี่ยนแปลงบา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 เจ้าของอาจจะปวดหัวอีกนะคะ ซึ่งแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ มันก็เกิดจากตัวกระเพาะอาหารหรือลำไส้เนี่ยถูกกระตุ้นให้เกิดการบีบตัวไม่ว่าจะเกิดจากทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามนะคะ แล้วสาเหตุละหมอมันเกิดจากอะไร จริงๆอ้วกก็คล้ายๆกับท้องเสียนะคะ คือหนึ่งสามารถเกิดได้จากทางเดินอาหารเองกับสองคือไม่ใช่ทางเดินอาหารนะคะ แล้วทางเดินอาหารเองเนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง ก็พวกกระเพาะอักเสบลำไส้อักเสบนะคะ เนื้องอกหรืออาหารไม่ย่อยสิ่งแปลกปลอมไปอุดตันนะคะ ก็กระเพาะอักเสบ เอ่อ กระเพาะอักเสบหรือลำไส้อักเสบเนี่ยก็อาจจะเกิดจากไปกินสิ่งสกปรกก็ได้ กินคุ้ยขยะก็ได้นะคะ แล้วก็พวกสิ่งแปลกปลอมเนี่ยก็หินก็มีหรือว่าการกินลูกเทนนิสหมอก็เคยเจอนะคะ แล้วถ้าไม่ใช่ทางเดินอาหารล่ะ มันเป็นอะไร ก็เป็นพวก อ่า ทาง ทางเรื่องของค่าเคมีในเลือดต่างๆ อย่างเช่นค่าไต ค่าตับ ตับอ่อน หรือท็อกซินต่างๆนะคะ หรือสารพิษนั่นเองก็คือเป็นสารพิษจากแบคทีเรียของการติดเชื้อก็ได้ อย่างเช่นมดลูกอักเสบนะคะ ก็แล้วสองกรณีนี้เนี่ยมันสามารถแยกออกจากกันได้ไหม เราสามารถประเมินที่บ้านได้ไหม จริงๆทำได้ คือถ้ามันเป็นทางเดินอาหารเองเนี่ย น้องมักจะอ้วกหลังจากกินประมาณไม่เกินสามสิบนาที หรือไม่นานมากนักอะค่ะ สัมพันธ์กับมื้ออาหารนั่นเอง และก็มักจะมีแค่ซึมหรือไม่กินอาหาร แต่ว่าไม่มีอาการอื่นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่สองเนี่ยคือมีอาการเรื่องของระบบเลือดเนี่ย น้องมักจะอ้วกได้ตลอดเวลาเลย ไม่เกี่ยวกับทางเดินอาหาร ไม่เกี่ยวกับมื้ออาหารเลย แล้วก็จะอ้วกเยอะๆด้วย ยกเว้นพวกตับอ่อนอักเสบนะคะ ที่อาจจะเกี่ยวกับมื้ออาหารบ้าง แต่ว่าน้องมักจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยค่ะ อย่างเช่น ท้องเสียฉี่เยอะกินน้ำเยอะนะคะ หรืออาการดูไม่ค่อยดีอย่างน้องคนนี้เนี่ย คืออ้วกด้วย แล้วก็มีอาการแปลกๆด้วยคือหัวเอียงนะคะ แล้วก็ตากระตุกนะคะ แบบนี้ก็เป็นโรคระบบประสาทนะคะ ใช่ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครที่ที่รู้สองกรณีนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถประเมินน้องเองที่บ้านได้ แล้วก็ประเมินนะคะว่าต้องพาไปหาหมอหรือเปล่านะคะ แล้วพาไปหาหมอเนี่ย หมอเขาจะทำอะไรบ้างล่ะ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นทางเดินอาหารเนี่ย น้องเขา อ่า คุณหมอเขาอาจจะมีการส่องกล้องเพื่อคีบเอาสิ่งแปลกปลอมออกนะคะ หรือว่าถ้าเป็นไม่มากเนี่ย คุณหมอเขาก็อาจจะแค่ฉีดยาต้านอาเจียนนะคะ หรือว่าให้กินยาให้เปลี่ยนอาหารนะคะ ใช่ ก็ลองประเมินกันดูค่ะ แล้วก็ใครมีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกหมอได้ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอได้นะคะ ขอบคุณนะคะ